ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเรียนการสอนรายวิชาจิตวิทยากับชีวิตประจำวัน ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์ล่องทอง ผู้สอนรายวิชานี้ และทีมคณาจารย์อีกสองท่านคืออาจารย์แสงเดือนยอดอัญมณีวงศ์และอาจารย์นันทกาฟูศรีกุล เราทั้งสามคนจะทำให้ท่านได้เรียนรู้และก็เข้าใจตนเองและผู้อื่นด้วยความรู้ทางจิตวิทยา ทุกท่านพร้อมกันหรือยังครับ จากคลิปก่อนหน้านี้เราคงจะรู้กันแล้วว่า จิตวิทยาไม่ได้ศึกษาเฉพาะเรื่องโรคจิต การสะกดจิต หรือการทดสอบทางจิตโดยใช้แบบทดสอบ แต่จิตวิทยาเป็นการศึกษากระบวนการทางจิตใจและพฤติกรรมของมนุษย์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยการศึกษาด้านจิตวิทยามีอยู่หลากหลายสาขา ตัวอย่างเช่น สาขาจิตวิทยาคลินิก เป็นสาขาที่ศึกษาเกี่ยวกับปัญหาการปรับตัวของมนุษย์ โดยค้นหาสาเหตุว่าคนที่มีพฤติกรรมหรือมีความผิดปกติทางจิตใจนั้น มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง นักจิตวิทยาคลินิกจะใช้หลักการและความรู้ทางจิตวิทยามาวิเคราะห์และบำบัดรักษาผู้ที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ ด้านความคิด และด้านพฤติกรรม เช่น ปัญหาทางสุขภาพจิต โรคประสาท ปัญหาการติดยาเสพติด ความผิดปกติทางเชาวน์ปัญญา ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว เพื่อค้นหาวิธีการปรับตัวและการแสดงออกที่ดีและเหมาะสม หรือสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ เป็นสาขาที่ศึกษาและนำความรู้ทางจิตวิทยามาใช้ในการพัฒนาองค์กร อาทิ จะคัดเลือกบุคลากรอย่างไรให้ได้ตรงตามลักษณะงานตามที่องค์กรต้องการ จะพัฒนาบุคลากรอย่างไรให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น จะบริหารคนอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพ รวมทั้งจูงใจบุคลากรอย่างไรเพื่อให้สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายและมีความสุขในการทำงาน รวมไปถึงการวิจัยเกี่ยวข้องกับการทำงาน การวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมมนุษย์เป็นต้น หรือสาขาจิตวิทยาการปรึกษา เป็นสาขาที่ศึกษาแต่ละบุคคล เพื่อให้แต่ละบุคคลได้รู้จักและเข้าใจตนเอง รวมทั้งเข้าใจผู้อื่น โดยค้นหาวิธีการต่างๆ โดยใช้ความรู้ทางจิตวิทยาเพื่อพัฒนาตนเอง และสามารถนำความสามารถและศักยภาพของตนเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รู้จักเลือก ตัดสินใจในการแก้ปัญหา และยังสามารถปรับตัวและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ จิตวิทยายังมีสาขาอื่นๆอีก อาทิเช่น สาขาจิตวิทยาการศึกษา สาขาจิตวิทยาพัฒนาการ สาขาจิตวิทยาสังคม สาขาจิตวิทยาการทดลองเป็นต้น แต่ไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็ตาม จิตวิทยาก็จะมีจุดมุ่งหมาย สี่ ประการคือ หนึ่ง เพื่อบรรยาย สอง เพื่ออธิบาย สาม เพื่อทำนาย และ สี่ เพื่อเปลี่ยนแปลง เป้าหมายแรกของจิตวิทยามีเพื่อบรรยายพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต หรือพรรณนาว่าอะไรเกิดขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการทำความเข้าใจพฤติกรรม ตัวอย่างเช่น เมื่อนักจิตวิทยาจะบรรยายเกี่ยวกับเด็กออทิสติก จะบรรยายได้ว่า เด็กออทิสติก คือเด็กที่มีความยากลำบากในการเรียนรู้ และยากลำบากในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษา โดยเด็กออทิสติก ไม่สามารถทำความเข้าใจคำพูด ความรู้สึก และความต้องการของผู้อื่น โดยพัฒนาการทางด้านภาษาและสติปัญญาไม่สมบูรณ์ตามช่วงวัย ทำให้เด็กออทิสติก ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนรอบข้างและสังคมได้ พฤติกรรมตัวอย่างของเด็กออทิสติก เช่น ไม่มีภาษาพูดเมื่อถึงเกณฑ์ที่จะต้องพูดได้ หรืออาจจะเคยพูดได้แล้ว อยู่ๆก็หยุดพูดไป หรือมีอาการพูดซ้ำๆ ทวนคำ หรือทวนประโยคไปมา มีการพูดด้วยภาษาแปลกๆ ไม่มีความหมายที่คนทั่วไปจะสามารถเข้าใจได้ เด็กออทิสติก ก็ไม่ชอบเข้ากลุ่ม จะชอบเล่นคนเดียว ชอบเล่นตามลำพัง ไม่สบตา หรืออาจจะสบตา แต่ก็จะสบตาคนอื่นๆเนี่ยน้อยมาก ชอบทำอะไรซ้ำๆ ไม่มีการแสดงออกทางสีหน้า ไม่มองหรือไม่หันตามเสียงเป็นต้น จากคำบรรยายดังกล่าว ก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เด็กออทิสติก คืออะไร ดังนั้น เป้าหมายแรกของจิตวิทยาจึงมีเพื่อนิยาม หรือให้คำจำกัดความของพฤติกรรม และกระบวนการทางจิตว่าหมายถึงอะไร คืออะไร ส่วนเป้าหมายที่สองของจิตวิทยาคือเพื่ออธิบาย คือการบอกถึงสาเหตุของการเกิดพฤติกรรมว่าทำไมพฤติกรรมเหล่านั้นจึงเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น จะอธิบายโรคซึมเศร้าว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร บุคลากรทางจิตวิทยาก็จะอธิบายเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าว่า เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในสมอง ที่ส่งผลต่อร่างกายจิตใจและความคิด ทำให้บุคคลรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่าย โดยอาจจะมีอาการนอนไม่หลับ ทำให้ความสามารถในการดำเนินชีวิตลดลง และอาจเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการซึมเศร้า เพราะโรคซึมเศร้านี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ หากพ่อหรือแม่ที่เป็นโรคนี้ ลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้สูง และอาจจะเกิดจากปัจจัยที่กระตุ้นทางด้านจิตสังคม เช่น การประสบกับสถานการณ์ความสูญเสีย พบเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ เช่น มีความเครียดสูง เจอปัญหาชีวิตรุมเร้า มีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรัง หมดกำลังใจ หรือพบกับความสูญเสียคนรัก ครอบครัว ภาวะตกงาน ปัญหาเรื่องการเงิน หรือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ หากเจอกับเหตุการณ์หรือความรู้สึกเหล่านี้บ่อยๆ ก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้ จะเห็นได้ว่า เมื่อสาเหตุของอาการซึมเศร้ามีหลากหลายสาเหตุ การศึกษาของจิตวิทยาก็เพื่อทำให้รู้สาเหตุของพฤติกรรมเหล่านั้น และนำไปสู่เป้าหมายลำดับต่อไปคือการทำนาย การทำนายเป็นการบอกว่าสิ่งมีชีวิตจะแสดงพฤติกรรมอย่างไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อนักจิตวิทยาบรรยายลักษณะของพฤติกรรมก้าวร้าวว่าคืออะไร และรู้ว่าสาเหตุหนึ่งของการเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว คือการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หมายถึง เมื่อดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวเพิ่มขึ้น ดังนั้น ในการแข่งขันกีฬาที่มีการยั่วยุท้าทายกัน และการแข่งขันนั้นอนุญาตให้จำหน่าย และดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ได้ ก็สามารถทำนายได้ว่าการแข่งขันนั้นก็มีโอกาสจะเกิดการทะเลาะวิวาทสูง เมื่อเทียบกับการแข่งขันที่ไม่อนุญาตให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เป็นต้น เป้าหมายสุดท้ายของจิตวิทยาก็คือการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการใช้ความรู้ทางจิตวิทยาในการเปลี่ยนแปลง ป้องกันพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ รวมทั้งการพัฒนาพฤติกรรมที่ต้องการให้เพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่น นักจิตวิทยาใช้กระบวนการทางจิตวิทยาเพื่อบำบัดอาการการติดสารเสพติดของผู้ป่วย การใช้ดนตรีเพื่อบำบัดรักษาโรคซึมเศร้า การส่งเสริมความรักความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยการทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการจูงใจบุคลากรในการทำงานเป็นต้น สรุปได้ว่าจิตวิทยามีจุดมุ่งหมายสำคัญ สี่ ประการ คือ หนึ่ง เพื่อบรรยาย สอง เพื่ออธิบาย สาม เพื่อทำนาย และ สี่ เพื่อเปลี่ยนแปลง ตอนต่อไปเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีทางจิตวิทยา ทุกท่านสามารถทำแบบสำรวจง่ายๆครับว่า ถ้าท่านจะเป็นนักจิตวิทยา ท่านจะเป็นนักจิตวิทยาแนวไหนกลุ่มไหน ไปทำแบบสำรวจกันเลยครับ